อ้าวคราวนี้เนี่ยน้องนุให้โอกาสน้องนุจะถามอะไรผู้การก่อนเดี๋ยวจะหาว่าผู้การพูดไปมั่วๆอยู่คนเดียวอยากถามอะไร ถามมา
ครับ มีอีกประเด็นหนึ่งครับผู้การครับมันเป็นเรื่องของบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กอะครับ บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กเป็นรอง ทั้งสองคนโดนคดีเกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันและคดีเกี่ยวกับอะไรความไม่ชอบมาพากลคดีทุจริตต่างๆนานาแต่ที่แปลกใจอะครับผู้การคือว่าสื่อมวลชนหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยเขาเทน้ำหนักดูเหมือนเขาจะรักบิ๊กโจ๊กอะครับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยถูกรังแกถูกกลั่นแกล้งขณะที่เขาเฉยๆกับบิ๊กต่อ มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมคนรักรองผบ.ตร.มากกว่ารักผบ.ตร.ฮะบิ๊กต่อเกิดอะไรขึ้นทำไมคนไม่ค่อยรักคนไปรักบิ๊กโจ๊กมากกว่า
คืออย่างนี้
ผู้การวิเคราะห์
ก่อนที่ผู้การวิสุทธิ์จะพูดต้องออกตัวก่อนบอกว่าพูดไปพูดไปแม่งไปเข้าข้างไอ้โจ๊กอีกแล้ว ไม่ใช่วิสุทธิ์ไม่มีเข้าข้างใคร ทั้งสองคน นะครับคนหนึ่งเป็นผบ.ตร.ก็คือบิ๊กต่อก็ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องเว็บการพนันบัญชีม้าและฟอกเงิน บิ๊กโจ๊กก็โดนเหมือนกัน แต่บิ๊กต่อเคยเป็นรองผบ.และมาเป็นผบ.ใช่ไหมครับตามหลักผบ.เบอร์หนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ใช่
ทุกอย่าง ก็สามารถสั่งการได้ มันน่าจะมีผลงานมากกว่า รองโจ๊กในฐานะรองผบ.ตร.ก็คือรองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมบอกเลยนะครับที่น้องนุถามว่าทำไมประชาชน สื่อมวลชน ทำไมเชียร์บิ๊กโจ๊ก เข้าข้างบิ๊กโจ๊ก ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
อันนี้ แน่นอนเพราะการทำงาน ผู้การจะบอกเลยนะครับว่าการเติบโตมาของบิ๊กต่อก็เติบโตมาโดยกระโดด กระโดด กระโดดข้ามมาโดยตลอด
อ๋อ
งานการก็ทำไม่เป็น นะครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเคยสอบสวนสืบสวนหรือเปล่าก็ไม่เคย เพราะฉะนั้นเมื่อเติบโตเร็วข้ามหัวคนอื่นกระโดดไปกระโดดมาปีหนึ่งแม่งปีหนึ่งก็ชั้นยศหนึ่งปีหนึ่งก็ตำแหน่งปีหนึ่งก็ตำแหน่งเพราะฉะนั้นโตเร็วไป แล้วก็ไม่เคยผ่านงานด้านสืบสวนสอบสวนมา ก็ทำงานไม่เป็น พอทำงานไม่เป็นแต่บิ๊กโจ๊ก
อืม
มันทำงานเก่ง มันฉลาดในการทำงาน ไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยถ้าบิ๊กโจ๊กทำแล้วมันดูมันชัดเจน การแถลงข่าวก็ชัดเจนสังเกตมามีคนร้ายมันหนีไปยังพม่าหนีไปมาเลเซียหนีไปต่างประเทศบิ๊กโจ๊กมันไปตามจับมาได้หมด ใช่ไหม เพราะฉะนั้นประชาชนเขาก็ดูแล้วว่า บิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กผลงาน บิ๊ก ต่อสู้บิ๊กโจ๊กไม่ได้ ถ้านับ 100% นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดคะแนนเต็ม 100% บิ๊กต่อก็สอบตกก็ได้ประมาณสัก40บิ๊กโจ๊กก็ประมาณสัก70-75%
ครับ
ก็นี่แหละผลงานเมื่อเขาทำเสร็จแล้วเขารู้จัก สื่อ รู้จักการแถลงข่าว ประชาชนก็ติดตา ติดหูเขา แต่ผู้การบอกเลยนะทั้งบิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กทั้งสองคน มันก็ ถูกดำเนินคดีด้วยกันทั้งคู่เราตัดเรื่องดำเนินคดีออกไป นะครับมันก็ไม่ดีทั้งคู่ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงอ่ะไอ้บิ๊กต่อบิ๊ก โจ๊กอ่ะ มันก็ไม่ดีทั้งคู่ถ้าดีทำไมถูกดำเนินคดีถูกต้องไหม ไอ้เรื่อ
ถูกครับ
งคดีเราตัดไป ถ้าเรามาพูดถึงผลงานการแถลงข่าวชั้นเชิงการทำงานบิ๊กโจ๊กมันเหนือกว่าเยอะ เพราะฉะนั้น เมื่อเหนือกว่าเยอะแล้ว และทำงานบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานอะไร ค้ามนุษย์อะไรอะไรที่มันทำให้ประเทศไทยเราดีขึ้นเทียเกี่ยวกับเรื่องความไว้วางใจของต่างชาติก็ดีขึ้นก็เป็นผลงานของบิ๊กโจ๊กแล้วเขาเคยทำให้บิ๊กป้อมเกี่ยวกับเรื่องโฉนดเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรเนี่ยมาผลงานอย่างเงี้ยมันก็ได้ใจ พี่น้องประชาชน และเขาฉลาดมันไม่ได้ทำงานฉลาดอย่างเดียว อย่างยกตัวอย่างว่ามันเป็นนายก สมาคมคนปักใต้เท่านั้นยังไม่จบ สงกรานต์ที่แล้ว เขาก็เอาคนใต้กับ ภูมิประเทศภูมิลำเนาของเขาเขาก็จัดรถทัวร์กี่สิบคันจัดเครื่องบินให้คนใต้เดินทางกลับเห็นไหม
ครับ
เขามีหัวเขามีอะไรไม่ใช่ทำงานเป็นอย่างเดียวเขามีอันนี้ประชาชนก็พูดต่อต่อต่อถ้ามันเลวมากมันเลวเยอะๆมันก็ไม่ได้เป็นนายกสมาคมชาวปากใต้ถูกต้องไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยงานมันก็เหนือกว่า
ถูกต้องถูก
ผลงานมันก็ดีกว่าไอ้ความชั่วไม่ต้องไปพูดถึงแม่งก็ทั้งคู่ทั้งคู่ ถูกต้องมาทั้งคู่แต่ว่าผลงานบิ๊กโจ๊กเหนือกว่าเยอะ คราวนี้ตอนจะสรุปสุดท้ายบางคนก็บอกว่า เฮ้ย ผู้การ มีคนเขาบอกว่า ไอ้บิ๊กโจ๊กเนี่ยมันถูกเลื่อยขาเก้าอี้นี่วะ มันถูกกลั่นแกล้งมันรวมกันนะผู้การมีความเห็นยังไง
ใช่
ผู้การก็มานั่งวิเคราะห์ ก็มานั่ง ฟังข่าวหลายกระแส เฮ้ยผู้การเป็นตำรวจมาเกือบ40 ปีนะเว้ย รุ่นใหญ่ในตำรวจที่ตำรวจดีๆอ่ะ เขาชอบผู้การวิสุทธิ์ทั้งนั้นให้ข่าวทั้งนั้น ไอ้คนที่ไม่ชอบวิสุทธิ์ไม่ชอบผู้การวิสุทธิ์ก็คือตำรวจเลวๆที่แม่งไม่ต้องทำมาหากินรับผลประโยชน์อย่างเดียวตีเงินอย่างเดียวขายตำแหน่งอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเป็นขี้ข้านักการเมืองไอ้พวกเนี้ยจะไม่ชอบวิสุทธิ์ ไอ้ตำรวจที่ทำงานบ้างเอาบ้างนิดหน่อยทำงานบ้างมีผลงาน ก็ชอบวิสุทธิ์ก็จะส่งข่าวมาให้วิสุทธิ์
ครับ
วิสุทธิ์ก็เลยสรุปเลยว่าไอ้การที่มีคนกีดกันบิ๊กโจ๊ก ก็เป็นเรื่องจริง น้องรู้มะน้องนุ
ครับ
ตอนที่เริ่มมีปัญหาระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊ก ตอนนั้นน่ะถ้าจำไม่ผิดก็ปี66 66นะครับ รู้มาบิ๊กโจ๊กปลด74บิ๊กโจ๊กสามารถอยู่ในตำแหน่ง 7-8 ปี สมมุติถ้า66เริ่มเกิดปี66 66 66จะมาถึง70ก็4ปี แล้วก็ปลด74ก็เท่ากับบิ๊กโจ๊กมีอายุราชการ8ปี
8 ปีอะครับ
และ เพราะอายุราชการบิ๊กโจ๊กอ่ะมันมาก ก็เลยซวย ถ้าบิ๊กโจ๊กเหลืออายุราชการอีกปี2ปีก็ได้เป็นผบ.แล้ว เพราะ มันอยู่เหลืออายุราชการมากตั้ง8ปีเพราะอะไร เมื่อ8ปีแล้วถ้าเกิดไอ้โจ๊กมันได้ขึ้นเป็นผบ.ถ้าเกิดผลงานดี ผู้ใหญ่สนับสนุน ไอ้พวกที่เป็นรองผบ.กับผู้ช่วยผบ.ที่จะขึ้นเป็นรองผบ.เกษียณหมด ไอ้โจ๊กก็ยังอยู่เข้าใจไหม
เข้าใจแห้วหมดทุกคน
เพราะฉะนั้นรองผบ.มีทั้งหมดถ้าจำไม่ผิด6คนผู้ช่วยก็ 6-7 คน ถ้า เชื่อมาเขานับแล้วว่ารองผบ.ที่อยู่กับไอ้โจ๊กกับผู้ช่วยผบ.นะ ไม่มีใครอยู่เกิน 7 ปี ถ้าไอ้โจ๊กเกิดได้เป็นผบ.ตอนนู้นปี66สมมติมันเป็นได้ยาวถึงเกษียณ8
อืม
ปี ไอ้รองผบ.กับผู้ช่วยผบ.ก็ไม่ได้เป็นผบ.เพราะฉะนั้น เท่าที่ได้ทราบข่าวมาก็เลยร่วมกันเลื่อยขาไอ้โจ๊ก บอกโจ๊กมึงอยู่นานมากพวกกูก็คงไม่ได้ขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลยมีเหมือนกับรวมหัวกันบอกเฮ้ย เราต้องสมัครสมานสามัคคีกดไม่ให้น้องโจ๊กเขาขึ้นถ้าน้องโจ๊กเขาขึ้นนะพวกเราทั้งผู้ช่วยทั้งรองผบ.ก็ไม่ได้ขึ้น นี่ก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ ไอ้โจ๊กเนี่ย ถูกเลื่อยขา จริงๆน้องนุ อันนี้ผู้การไม่ได้คิดผู้การไม่ได้ฝัน
อืม
มีผู้ใหญ่เล่าให้ฟังเอาจริงไหมโจ๊กปลด74และคนที่เป็นผู้ช่วยผบ.ที่จะขึ้นเป็นรองผบ.และไอ้รองผบ.ที่จะขึ้นเป็นผบ.ทั้ง10 กว่าคน ไม่มีใครที่จะอยู่ถึง 7-8 ปี เพราะฉะนั้นเป็นยังไง ความคิดมันก็ตรงกัน เราก็มาร่วมกันสามัคคี ไปแถวไอ้นู่นคลองถม เราร่วมกันไปแถวคลองถมไปซื้อเลื่อยมาคนละอัน <laughs> ก็มาเลื่อยขาโต๊ะไอ้โจ๊กมาเลื่อยขาโต๊ะไอ้โจ๊กนี่แหละก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งที่ไอ้โจ๊กแม่งซวย สาเหตุเพราะเนื่องจากว่า อยู่ในราชการ นานจนเกินไป ก็เลยโดน หมั่นไส้ แล้วก็คิดว่า เมื่อคล้ายๆว่า ก็ต้องเอามันเป็นหลีกทางต้องเปิดทางหน่อยพวกเราจะได้มีสิทธิ์ไปถึงยอดเขาถ้าไอ้โจ๊กอยู่พวกเราก็แค่อยู่ตีนเขากลางเขาไม่ได้ขึ้นยอดเขาสักทีหนึ่งก็ต้องไปซื้อเลื่อยมาระเบิดมาถล่มปลายเขาหน่อยนี่แหละคือสาเหตุส่วนหนึ่งที่ทำให้โจ๊กถูกลุม วันนี้ก็คิดว่าสองเรื่องนี้ก็
ครับ
พอสมควรแล้ว วันสงกรานต์นี้นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ พี่น้องประชาชนชาวไทย ที่รักและเคารพทุกท่าน ถ้าจะเดินทางไปต่างจังหวัด ผู้การอยากเตือน หนึ่ง อย่าขับรถเร็ว 2เมาแล้วอย่าขับ 3ตรวจสภาพรถให้ เรียบร้อยโดยเฉพาะเบรกที่ปัดน้ำฝนที่ปัดอะไร 4นอนแต่หัวค่ำ อย่างต่ำก่อนที่จะขับรถก็ต้องนอนประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงเต็มๆเมื่อยล้าแล้วตาหลีๆแล้วอย่าขับต่อ แวะเข้าปั๊ม ล้างหน้าล้างตาแล้วก็วอร์มร่างกายสักนิดหน่อยกระโดดนิดหน่อยและขับต่อไป ที่สำคัญนะครับอย่าขับรถเร็ว มอเตอร์เวย์ก็เปิดแล้วทางด่วนบางสายก็เปิดแล้ว สรุปก็คือว่าเมื่อเตือนที่ผู้การเตือนแล้วเชื่อเหอะ จะเดินทางทั้งไปทั้งกลับโดยปลอดภัยสุดท้ายก็ขอให้พี่น้องที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาไปเยี่ยมญาติไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขอให้เดินทางทั้งไปและกลับโดยปลอดภัย ด้วยความรักและห่วงใยจากน้องนุและผู้การวิสุทธิ์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณนะครับผู้การครับ ก็เพิ่งได้รู้จากปากผู้การเองนะครับว่า ทำไมใครๆก็ไม่รักบิ๊กโจ๊กนะครับแต่คิดว่าบิ๊กโจ๊กน่าจะพ้นบ่วงกรรมก่อนปี 2574 นะครับได้มีโอกาสได้เป็นตำแหน่งผบ.ตร.นะครับจากที่หลายๆคนมุ่งมั่นและปรารถนาจะให้บิ๊กโจ๊กได้ทำตำแหน่งนี้แล้วก็ทำคุณงามความดีให้กับ พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้ารามอินทราใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้น2เนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1คันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา 2.8 ล้าน ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ 28,000 เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่ 28,000 เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราและที่สำคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีดขึ้นดีดขึ้นดีดขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮง บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเคยอยู่เขารักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วพูดตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์ 081-335-1011 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับ สนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา 2.8 ล้าน ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทราเรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลย คุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดมิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ